สวัสดีค่ะวาวานะ <coughs> วันนี้ก็คือวาวาก็แบบ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เหมือนกับคลิปก่อนที่เราเคยถ่ายนะคะ คือตอนที่เราคือวันนี้ไม่ว่างเลยคือแบบ
ช่วยด้วยกูเจอ ไอ้เหี้ยโบติกูต้องกระโดดตี
คือ
กูโดนแก้ทางด้วยการใช้
ในแบบ
skill ให้กูไม่กระโดดได้อุ้ย
ในรูปภาพที่เราถ่ายอ่ะ คือถ่ายมากเยอะเกินไปจนไม่สามารถถ่ายคลิปได้
บ้าปะวะ วิ่งไม่ได้ด้วย
คือเราต้องเอาคลิปเก่ามาถ่ายเองอ่ะ คือมันถ่ายไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวคือเดี๋ยวเราถ่ายเป็นคลิป TikTok ใน YouTube เป็นช็อตนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือวาวาก็แบบ
เหี้ยแล้วคือ
เสียใจคือความจริงวาวาอยากถ่ายคลิปแต่คือมันไม่ได
อะไรกูเข้า คือทำไมทำไมกู้เข้าเกมมาทำไมกูเข้าเกมมาแป๊บเดียวกูโดนล่าเลยวะ
นะคะคือไม่ว่างเลย คือยิ่งแบบวันนี้
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยกูเข้ากูก็ไม่เยอะนะ
พรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีกเพราะพรุ่งนี้เรียนพิเศษนะคะ แล้วก็แบบ คือคือวันจันทร์ก็คือยิ่งถ่ายคลิปไม่ได้อีก ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนแต่ตอนเย็นถ่ายได้ เพราะว่าเรียน October Course เรียนแค่สิบวันนะคะ ก็เลยถ้าครบสิบวันแล้วก็จะได้ออกแล้วนะคะ โอเค คือตอนนี้คือเราก็แบบเสียดายมากเลยไม่อยาก คือเราความจริงอยากถ่ายคลิปอะแต่คือถ่ายไม่ได้เลย คือแบบ เออ คือในแมป ใน ในรูปภาพเนี่ยมันแบบเยอะเกินไป แล้วก็คือวันนี้ก็แบบคือเราอะคือไม่ว่างเลย วันนี้ก็คือถ่ายคลิปเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเราแบบ คือแบบมีอยู่วันหนึ่งไม่ถ่ายคลิปแล้วไม่ถ่ายคลิปเป็นปีทุกคนจะกดติดตามช่องวาวาไหม เพราะว่าช่องผู้ติดตามตอนนี้สิบห้าคนแล้วอ่ะ คือวาวาก็ยังไม่พอใจอ่ะเออคือวาวาก็ดีใจนิดนึงอ่ะ
โอ้ยกูโคตรเกลียดไอ้ skill นั้น ทั้งหลิวทั้งโดนตี
แต่คือวาวาอยากเอาเป็นแบบหนึ่งร้อยได้ไหมหนึ่งร้อยแค่แค่หนึ่งร้อยเองเก้าสิบเก้าก็ได้
หลิว หลิวแล้วก็สไปไม้จิ้มฟันทิ่มกูจะตาย
หรือว่าอะไรได้แค่นี้แต่ว่าต้อง ต้องเอาเยอะๆเลย เพราะว่าวาวาชอบวาวาอยากได้โล่ YouTube นะ คือวาวาเคยถ่ายคลิปรีวิวแล้วทุกคนก็ไม่เคยชอบคลิปอะขนาดตอนถ่ายคลิปจอนเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะ ก็ยังไม่มีใครชอบเลย ตอนถ่ายคลิป เต้นอะแต่ตอนถ่ายคลิปเต้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในเวทีอะในสองคลิปก็จะมีสองคลิปก็จะมีเต้นเพลงเออ เต้นเพลง คุณครูขา แล้วก็ เพลง yes or yes นะคะ แต่ว่าคือวาวาก็แต่คือแบบคอมเมนต์เยอะแต่ว่า แต่คือที่เหลือนี่คือคอมเมนต์ของวาวาเองไม่มีใคร แต่ว่ามีเพื่อนวาวาก็มาคอมเมนต์ให้ แต่คือวาวาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามช่องวาวาหน่อยนะ เพราะว่า คือทุกคนน่ะ คือทุกคนไม่ค่อยชอบคลิปวาวา ก็บอกมาตรงๆก็ได้ ไม่ใช่บอก ไม่ใช่มาทำแบบเนี้ย ไม่ใช่มาแบบ ไม่ใช่มาแบบ ไม่สน ไม่ใช่มา ไม่ใช่
Donate ผมสิบพอดีดีดี
ไม่ใช่ที่มาแบบ
yes sir thank you game
ไม่เคย ไม่ใช่มาทำแบบนี้นะคะ แต่คือเพราะที่เพราะที่วาวาไม่มีชอบคลิปเลยสักคนเดียว
ต้องขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ก็คือใคร
ดีทูทูดา
เนี่ยค่ะ ขอโทษแทนพี่เราด้วย เพราะพี่เราชอบพูดคำหยาบ
ครับ
คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ เนี่ย นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เนี่ย คือขอโทษแทนเขาด้วยนะ ไอคนเนี้ย คนที่ชื่อเกีย
ไม่กิน
เนี่ยคนเนี้ย
ทำไมอ่ะไม่อยากกิน
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ย
ไม่
โอ้ไม่ได้
ก็ได้ ก็ได้
เนี่ยค่ะคนเนี้ย ทำไง
อืม
นี่นะคะ นี่นะคะขอโทษแทนเขาด้วย
ไปทางนู้นเนี่ย
คือเพราะคนนั้นเนี่ย คือว่าต้องขอโทษแทนเขาด้วย
พอแล้ว เอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีมาถ่ายทำไมเนี่ยเฮ้ย
นี่อ่ะ
ดูมัน
นี่โดนว่าโดนว่าโดนประชด โอเค บ๊ายบาย